กิจท่องเที่ยวเนี่ยเราได้เซ็น MOU กับอุทยานเขาปู่เขาย่า มีที่เดียวในประเทศที่เรา จะไปขอใช้พื้นที่เพื่อ เอาผู้ประกอบการท่องเที่ยวเนี่ยมาทำแคมปิ้งแล้วก็ทำเรื่องของ ใช้ประโยชน์ในพื้นที่อุทยานนะครับอันนี้เราเซ็นมาแล้ว2 เดือนนะครับบังเอิญว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีงานต่อเนื่องกันมาแล้วก็บังเอิญว่า เมื่อเราเซ็นแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาพันธมิตรต่อนะครับ ว่าในการจัดกิจกรรมเนี่ยเราจะเอาชุมชนไหนที่ ดูแล้วเขามีศักยภาพที่มาเริ่ม เดินทางไปกับเราเนี่ยบังเอิญว่าทางท่านประธานชุมชนประธานวิสาหกิจชุมชนนายกสัมพันธ์คุณปิโยเนี่ยก็ได้พูดคุยกับ ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนาข้าวเสียนะครับ ก็มาเป็นวันนี้ว่า ในการทำเนี่ยมันต้องมีวิสาหกิจชุมชนร่วมไปกับสมาคมนะครับ ทีนี้สมาคมก็มีหน้าที่เรื่องหาลูกค้าในการที่จะเดินต่อ วิสาหกิจชุมชนเองเนี่ย ปกติจดกับเกษตรนะครับเกษตรอำเภอแต่ว่าในการที่เอาคนเข้ามาเนี่ยมันต้องใช้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวที่เขามีใบอนุญาตนะครับเพื่อขายมา วิสาหกิจชุมชนเนี่ยมีตั้งรับแต่ว่าบางทีจะไปออกขายเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับกฎหมายหลายตัวเพราะนั้นเราเนี่ยก็ใช้เรื่องของสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวที่มีผู้ประกอบการมีใบอนุญาตเรื่องท่องเที่ยวนะครับเพื่อการประชาสัมพันธ์เพื่อเอาคนเข้ามา
ท่านให้ความกรุณาทางเกษตรเนี่ยมาขับเคลื่อนงานภาคการเกษตรหลายๆเรื่อง แต่ในเกษตรเองไม่ใช่ว่าส่งเสริมการปลูกพืชอย่างเดียวในเรื่องการท่องเที่ยวด้วยนะครับอย่างหลายเรื่องมาขับเคลื่อนอย่างปี 64 เนี่ยผมขับเคลื่อนแหล่งท่องเที่ยว 4 จุดนะครับแล้วปี
ได้ก็
65 เนี่ยก็จะเพิ่มอีก 2 จุดก็คือที่เกาะลิบงวันนี้เชิญมาด้วยแล้วก็ที่กระช่องเนี่ยเชิญมาด้วยนะครับเพื่อมา ได้เห็นรุ่นพี่ที่กับภาคเอกชนกับชุมชนเนี่ยได้มาขับเคลื่อนก็อยากให้ก่อเกิดซึ่งจังหวัดตรังนี่มีเรื่องราวอย่างวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมีประมาณถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดก็700 กว่าวิสาหกิจชุมชนคราวนี้ถ้าเราหยิบเอาที่เกรด A ต่างๆเนี่ยมาจับมือกับภาคเอกชนจับมาดูงานของรุ่นพี่เนี่ยผมว่าจะเป็นการขับเคลื่อนที่ภาครัฐและเอกชน เดินไปด้วยดีนอกจากวิสาหกิจชุมชนแล้วผมมี Young Smart Farmer ก็คือเกษตรกรรุ่นใหม่ที่เขามีทำน้อยแต่ได้มาก เกษตรกรที่เขามีทุนแล้วมีหัวไอเดียที่ก้าวหน้าก็สามารถเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวได้ เรามีแหล่งเกษตร ที่ไม่ใช่ยางไม่ใช่ปาล์มเป็นทุเรียนเป็นไม้ผลเนี่ยที่เชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวได้
ท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้าน ก็เรียกว่าในนั้นอยู่ในอ่าวลำแข ตรงข้ามกับสำนักปฏิบัติธรรมของปู่เจ้าอันนั้นจุดที่สองตัดลงมาก็จะมีกลุ่มผ้ามัดย้อมของตำบลช่องตัดลงมาอีกก็จะเป็นผ้าอีโคบินนะครับแล้วก็มี พริกไทยปัน รังปัน
อันนี้พริกไทยพุ่มพริกไทยพุ่มน่าไปดูเลยท่านไม่ต้องขึ้นค้างให้
ใช่ใช่ ใช่ครับ อันนี้อยู่พื้นที่ของหมู่ที่ 6นะครับ
ใช่ผมมีระบบน้ำอัจฉริยะสั่งจากมือถือได้เลยเนี่ยกลุ่มเนี้ย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
โอเค
ถัดจากนั้นก็จะมีสวน ร้อยปี ตาจัน
ที่มีต้นอะไร 400 ปีอ่ะ
สวน ตาจัน ต้นสมพงนะครับแล้วก็มีศูนย์อาหารรองรับศูนย์อาหารมาเอง
แล้ว อ่าฮะ
และ
พอๆกับครึ่งครึ่งกับกระช่อง
ลาหน้าแบ่งครึ่ง
ลานห้าเมตร
แบ่งครึ่งประมาณนั้นค่ะ ก็ <coughs> ของลิบงก็เรามี สนับสนุนในเรื่องของพัฒนากลุ่มอาชีพก็จะมีกลุ่มแม่บ้านที่แปรรูปผลิตภัณฑ์สินค้าของฝากค่ะแล้วก็มีเรื่องของกลุ่มผ้าสนับสนุนกลุ่มผ้าบาติกแล้วก็มีสนับสนุนบางส่วนในเรื่องของ เรือคายัก พร้อมอุปกรณ์นะคะก็จะมีในส่วนของจุดเช็คอินค่ะจะมีจุดเช็คอินมีพวกป้ายบอกทาง เยอะเหมือนกันเพราะว่าบนเกาะบางทีนักท่องเที่ยวขึ้นไปแล้วปุ๊บ อยากจะไปต่อในจุดนั้นจุดนี้ก็จะเป็นป้ายบอกทางเยอะนะคะเป็นจุดเสียแล้วก็จุดของนายงมันจะเป็นทางออกไปสู่พัทลุงก็คือตรงนี้แหล่งท่องเที่ยวก็เยอะแล้วเราก็ได้มาสนับสนุนไปแล้ว2วิสาหกิจชุมชนก็คิดว่าถ้ามันเริ่มนับหนึ่งด้วยที่ทางท่านเกษตรจังหวัดบอกว่าไหนๆเราก็รับสนับสนุนในส่วนของงบประมาณจากรัฐมาแล้วก็อยากให้ตรงเนี้ยมันมาขับเคลื่อนให้เกิดรายได้กับพี่น้องเกษตรกร
เดี๋ยว ส่ง ประเด็นไปว่า ส่วนแล้วมันมีความ การคาราโอเกะได้ในการอะไรได้ ใช่ ในแนวโคราช มีเรียมมีอะไร ใช่ใช่นี่ครับ ตอนเด็กๆ